ครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ Reset จอยนะครับสำหรับ Vader ทู Pro นะครับสำหรับใครที่อัพเฟิร์มแวร์ไปแล้วปุ่ม Analog ใช้งานไม่ได้นะครับหรือใครที่ได้รับสินค้าแล้วปุ่ม Analog ใช้งานไม่ได้หรือปุ่มปุ่มใดๆปุ่มหนึ่งนะครับใช้งานไม่ได้นะครับ ขั้นตอน ก็จะมีดังนี้นะครับโดยเดี๋ยวผมจะ ใช้งานกับคอมพิวเตอร์นะครับจริงๆกับมือถือก็ได้นะครับรีเซ็ตเหมือนกันนะครับ โอเคครับเมื่อใครรีเซ็ตกับ พี ซี ก็เสียบ สายนะครับให้เรียบร้อยโหลดโปรแกรม Flydigi Space มานะครับ แล้วก็เข้ามาที่ตัว พี ซี Mode นะครับแล้วกด test ด้านบนนะฮะ นะครับก็ลอง test ปุ่มดูได้นะครับว่าปุ่มไหนติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับอันนี้ปุ่ม Analog ไม่ติดนะครับแล้วก็ปุ่ม อาร์ สอง นะครับไม่ติดนะครับ อาร์ บี หรือ อาร์ ที นะครับ แอล ที นะครับ ไม่ติดนะครับสี่ปุ่มนะครับทั้งหมดวิธีแก้นะครับก็คือการรีเซ็ตแบบนี้นะฮะก่อนอื่นเลยเราต้องกด select และ start นะครับค้างเลยนะครับกดค้างเลยนะครับ แล้วก็กด แอล สาม นะครับ แอล สาม คือปุ่ม analog ขวาที่ต้องกดลงไปด้วยนะครับ แล้วก็กดค้างเลยนะครับจนกว่าไฟสีข้างล่างนะครับไม่ว่าจะสีอะไรต้องกระพริบนะครับกดนะครับ อ่ากระพริบแบบนี้นะฮะ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ นับนับเลขในใจนะครับประมาณสักห้าวินะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับแล้วก็ต่อมาก็มาขยับอนาล็อกแบบช้าๆนะครับปุ่มที่กดไม่ติดนะครับ ให้หมุนเป็นวงกลมนะครับช้าๆนะครับอย่างนี้นะฮะ สักสองหรือสามรอบนะครับ อ่าประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ปุ่มข้างบนนะครับที่กดไม่ติดให้กดพร้อมกันนะฮะ หลายๆครั้งก็ได้นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับไฟยังกระพริบอยู่นะครับ ก็เป็นการเซฟแล้วนะครับ ก็คือกดเหมือนเดิมนะครับเหมือนตอนเราเปิดไฟให้มันกระพริบนะครับ กดสามปุ่มพร้อมกันนะครับค้าง รอจนกว่าไฟมันจะหยุดแบบนี้นะฮะ นี่นะครับแล้วเราก็มาเทสใหม่นะครับ นี่นะครับกลับมา ใช้งานได้แล้วนะครับก็ง่ายๆครับเหมือนการปลุกจอยขึ้นมานะครับ บางทีอัพเฟิร์มแวร์แล้วมันค้างหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถแก้ได้นะครับอย่างนี้นะฮะ จอยก็จะกลับมาใช้งานได้ปกตินะครับถ้ากับมือถือนะครับก็ ทำเหมือนกันนะฮะเพียงแค่ว่าเราเชื่อมต่อบลูทูธเข้าไปนะครับแล้วก็กดตามนี้นะครับแล้วก็ test กับแอปมือถือได้นะครับแล้วก็สำหรับใครที่ใช้งานกับ พี ซี นะครับ ต้องโหลดโปรแกรม Flydigi Space มาด้วยทุกครั้งเสมอนะครับแล้วก็ run โปรแกรมนะครับกด Apply หนึ่งรอบนะฮะให้จอยมันสั่นนะครับให้จอยมันรู้ว่าอ่ะมีคอมอ่าเราเชื่อมต่อคอมอยู่นะครับจอยก็จะใช้งานได้เช่นเดียวกับอ่า Xbox นะครับเพราะว่าเป็นการเชื่อมต่อแบบ X Input นะครับ ประมาณนี้นะฮะขอบคุณครับ